แจ๊สบ้านเราตอนนี้ที่แพร่หลายมากๆเนี่ย ผมเคยได้ยินมาว่าส่วนหนึ่งเลยหรือว่าเป็นส่วนหลักเลยก็ว่าได้นะก็ก็คือในหลวงท่านเป็นคนนำเข้ามา ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมท่านถึงได้ทรงโปรดเพลงแจ๊สนะครับเพราะว่าเพลงแจ๊สเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับยุคนั้นของประเทศไทยแล้วก็ในหลวงเองในช่วงนั้นท่านก็อายุประมาณยี่สิบกว่าๆคนหนุ่มทั่วไปถ้าเป็นรุ่นผมอ่ะอาจจะฟัง heavy metal อะไรอย่างนี้ เป็น rock and roll rockabilly แจ๊สเลยนี่ถือได้ว่าคนไทยในยุคนั้น น้อยคนนักที่จะเข้าถึงแล้วก็เลือกที่จะเล่น แต่แจ๊สอย่างที่ในหลวงท่านเลือกเนี่ยก็เป็นอะไรที่เป็นอีกศาสตร์หนึ่งซึ่ง ความซับซ้อนในทางด้านของทฤษฎีดนตรีก็เยอะ เรามาฟังข้างนอกเนี่ยเราอาจจะฟังว่าเพลงมันลื่นฟังง่ายแต่จริงๆข้างในมีความซับซ้อนมากแล้วก็เป็นอะไรที่สวยงามอ่ะ ผมว่าในยุคนี้เป็นยุคที่เป็นยุคของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับก็จะมีเพื่อนๆนักดนตรีด้วยกันวันดีคืนดีก็จะโพสต์ในหลวงทรงแซกโซโฟนเป็นภาพขาวดำแล้วก็ภาพยังแบบกระตุกกระตุกอยู่เลยแต่อรรถรสของการได้ได้ชมอันนั้นทำให้ผมได้ซาบซึ้งถึงความสามารถของในหลวง อย่างถี่ถ้วนว่าท่าน ไม่ได้เป็นการเตรียมตัวมาก่อนนะฮะในการที่จะขึ้นขึ้นแสดงหรือเขาเรียกว่าแจมง่ายๆแล้วเราได้เห็นได้ฟังเลยว่าโอ้โหท่านสุดยอดมากๆสำหรับความนักดนตรีของผมนะครับเรา ผมให้เลยครับสุดยอดครับ
ดนตรีจากพระราชหฤทัย จรรโลงไว้ประดับแผ่นดิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด